สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ สิตำสะไบนางพี่น้อง ซื้อสะไบนางสิตำสะไบนางใส่ตำใส่บักฮุ่งพี่น้อง มาเบิ่งกันพริกกระโขกกันละพี่น้องพริกกระเทียมกระโขกกันละเดี๋ยวมาเบิ่งมีเครื่องปรุงของเฮามีเครื่องปรุงหยังแน่พี่น้องใส่เครื่องปรุง ตามด้วย ชูรสพี่น้องที่ขาดบ่ได้ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง น้ำปลาร้าพี่ใหม่คือเก่าละพี่น้อง น้ำเปล่าพี่น้อง น้ำที่ต้มแล้วนะพี่น้อง แล้วก็ไอ้นี่นี่บีจักหน่อยให้น้ำตาลมันแตกพี่น้อง ตามด้วยมะเขือเทศ ตามด้วยมะนาว มะนาวก็น้ำดีคักพี่น้องเอ้ย น้ำคือช่วงหน่อยใส่น้ำต้มเยอะหน่อยพี่น้อง เอาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เส้นมะละกอลงไป คลุกมะละกอให้เข้ากับน้ำส้มตำเฮาพี่น้อง ตามด้วยสะไบนาง เป็นตาแซ่บคักนะบาด ตำสะไบนาง ตำบักหุ่งใส่สะไบนางเพิ่นว่า โอ้ยเป็นตาเผ็ดคัก <laughs> สุดยอดเลย เป็นตาเผ็ดคักพี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ถั่วฝักยาวกับไอ้ที่ไอ้ ผักหอมเปรย์พี่น้อง หรือว่าผักชีฝรั่ง ภาคกลางมันเอิ้น พี่น้องเอ้ย สีสันน่าทานจังเลย เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ตำสะไบนางพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนพบกับช่องแดกสำมะปีอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ตำสะไบนางใส่บักฮุงพี่น้อง มากินน้ำกันแซ่บๆเผ็ดๆแซ่บๆเลยซื้อสะไบนางมาตำใส่บักฮุงแก้มกับมะระขี้นกกับไป
อื
สลัด
ม
ฮ่องกงพี่น้อง จักถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าสลัดไอ้ ฮ่องกงก็เลยเว้าตามเขาเจ้าว่าสลัดฮ่องกง หรือว่าเอิ้นบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นะกรอบๆเผ็ดๆกรอบๆใส่กันเลย เอ้ยเว้าหลายยายห่าง
มาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้า
ใส่มือเลย
สุดยอดเลยค่ะมาละกันเลย
โอ้สบายนางชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อื ม ใส่มือแล้วนะจ้ะจังแซ่บ อืม สบายนางชิมยังไง
สบายนางต้องลวกก่อนนะพี่น้อง
อืม
เข้ากัน แซ่บ
อืม แกมผักจ้ะอืม
ยุบโผล่เลย
อืม อืม ใส่บักถั่วพร้อมจ้ะ อืม ฟินฟิน ฮะ กินใหญ่ๆจ้ะ
มื้อนี้บ่มี
อืม
แนวขาเจือพี่น้อง <laughs> บ่ได้ลงไป <laughs> ไอ้นี่ซื้อมาไว้แต่เมื่อวานพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้วันหยุด ตลาดหาของซื้อของยากยากพี่น้องตลาดบ่ค่อยเปิด
แซ่บอีหลีอีวา
เข้ากันเนาะ
อืม อืมคงกรอบ แกมมะระจ้ะ
สดน้ำ ว่าแซ่บกว่าตำปลาหมึกพุ่นเด้อพี่น้อง เนาะมาบ่
นะ แบบ มันกรุบๆในปาก
ถั่วก็กรอบบักหุ่งก็กรอบ สะไบนางก็กรอบโอ้มีแต่แนวกรอบๆเข้ากันบัดนี้
คำใหญ่ๆจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อ แซ่บหลายจ้า
ครับ นัว จุ่มน้ำไป แซ่บพี่น้องแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บครับพี่น้อง ไอเพชรบ่
นี่เราถึงความเผ็ด สุดยอดเลยเผ็ดมากๆเลย
จะเปลือกมะนาวพี่น้อง จุ่มหลายๆเดี๋ยวนัวๆ โอ้ เผ็ด เลยตอนพริกพี่น้อง เบิดเบี้ยน้อยสิบ่เบิด เหงื่อแตกซาๆเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เหลือแต่ตอนพริกก็ตอนเขือเทศพี่น้อง อู้เผ็ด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  สุดยอดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ บ่เผ็ดบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ มื้อนี้มะละก็แก่ไปหน่อยพี่น้อง
แซ่บปะล่ะ
แซ่บแต่ว่าให้แก่ยำยากกัดยากมันเหนียว
เผ็ด
เพราะว่ามันเลือกบ่ได้หรอกตลาดบ่ค่อยมีของ เพชรกะ ลาพี่น้องส่วนตัวในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับขอบคุณครับผม